잠깐 누가 시간을 좀 멈춰봐. 뭔가 그게 어긋난 걸 난 느껴. 애써 어색하게 웃어보다 이젠 그런 내가 안쓰러워.
สวัสดีทุกคน เช้านี้ตอนนี้เวลา ตีสี่ นะครับ ตอนนี้เวลา ตีสี่ 18 นาที เช้านี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบิน Hong kong นะครับ เที่ยวนี้จะไป Hong kong ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nami TV นามิกำลังง่วงนอนอยู่ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Hong kong เลย ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ รอตม.นี่นะครับตม.เชียงใหม่เปิดตี 5เราเข้าตม.กันตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ไม่ขย้อนเปิดไวมาก โอเค เราไปเจอกันที่สนามบิน Hong kong ผ่านตม.เรียบร้อยแล้ววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ Duty Free King Power ที่สนามบินเชียงใหม่ ขาออก
สวัสดีค่ะ
SK2 นี่ครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอขึ้นเครื่องกันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Hong kong ถึงแล้ว Hong kong สนามบินชานแหลมครับ Hong kong ที่คิดถึง ไม่ได้มา Hong kong 9 ปี ไปเราไปข้างในกัน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่ข้างในนะครับ เข้ามา Hong kong ก็จะเจอ HSBC แบบนี้นะ นี่ Welcome Hong kong Immigration ไม่เอาค่ะ นี่ ไปเราเข้าไปข้างในกัน นามิ คิดถึง Hong kong ไหม ไปครับ ไปดูข้างในกัน เนื่องจากว่าเราลงแอร์เอเชียนะครับ อยู่ที่ Terminal 2จำเป็นต้องนั่งรถไฟแบบนี้นะครับ เพื่อจะต่อไปที่ Terminal 1แล้วก็ไปต่อที่นู่น โอเค เดี๋ยวเราไปกัน ถึงแล้ว Hong kong คิดถึงไหม คิดถึง Hong kong ไหม
ไม่รู้
ถึงแล้ว Hong kong ไปเราไปซื้อตั๋วออคโตปัสกัน
จับแค่นี้เหรอ
ก็ต้องจัดไม่เสร็จแล้วป่ะคะ ก็ต้องจัดไม่เสร็จแล้วป่ะคะ นี่ โอเค ไปกัน ไปกัน เดินออกมาตรงเมื่อกี้นะครับ ข้างบนนะครับ เลี้ยวขวาออกมา แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะผ่านตรงนี้เนาะ ข้างบนนั้นคือ AE รถไฟเข้าเมือง แต่เราจะนั่งบัสกัน รอบนี้ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปข้างนอกเลย ออกมาเราก็จะมีรถบัสอย่างนี้นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ของเราจะขึ้น A21 นะครับ นี่ก็จะมีไปหลายที่นะ ไปไอแลนด์รีสอร์ท ไปชุนวาน ไปนอร์ทพอยต์ครับ มีไปหลายที่
รถเข็นออกมาได้
I don't know นี่ครับของเราเป็น A21 โอเค ไปกัน ถึงแล้วนะครับ โรงแรมพรูเดนเชียลครับ ลงสถานีที่ 12 นะครับ ที่เราหาข้อมูลมาผิดหมดเลย นาธานโลกโรงแรมตรงนี้ นี่ครับ ไปกัน เราจะเอากระเป๋าไปฝากเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มาหาอะไรกิน นี่ครับ เอาร้านนี้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราพักตรงนู้นตรงแมคโดนัลล์ ตอนนี้เราเดินออกมาหาอะไรกินครับ นู้นไหม Chinese noodle นะ อยู่ตรงข้าม โรงแรมนะครับ ฝั่งตรงข้ามโรงแรม แล้วก็ร้านนี้เขาก็บอกว่าฮิตกัน มี noodle เนี่ย แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับ ของกินเยอะแยะ นี่ เต้าหู้ ตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้าม Prudential นะครับ ซอยฝั่งตรงข้าม Prudential เยื้องๆกัน อันนี้ร้านอะไรไม่รู้ นี่ คนเพียบ ก็นี่ออสเตรเลียน นี่ยืนต่อคิวเต็มไปหมดเลย เราจะไปกิน Mark Noodle ไป นี่เรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะครับ นี่ถนนเส้นนี้ของกินเต็มเลย เราเดินมาตามหา Mark Noodle นะครับ แล้วก็มาเจอของกินเต็มเลย ทั้งร้านเนี่ยครับออสเตรเลียน แล้วก็ noodle อะไรเนี่ยครับ ที่ได้มิชลินสตาร์ ของกินเต็มเลย ดูสิ ไปเราไปต่อ เราจะไปที่ Space Museum กันครับ ไป โอ้มีรองเท้าด้วย เราเข้ามาในเซเว่นนะครับ เซเว่นแถวจอร์แดน เรากำลังหาของกิน ขนม
มาม่า
แล้วก็มาม่าเต็มเลยตรงนี้ แล้วก็มาสะดุดตรงนี้ โค้กไม่มีน้ำตาลที่ Hong kong
เฮ้ย ถูกเลยนะมิ40 กว่าบาทที่นู่นเป็นร้อย
มีขนมครับ อาหารคุกกี้ นี่ เราต้องการอะไรพวกนี้ เอาไว้ในกระเป๋า โอเค ได้ละยำโล แล้วก็ ชาหรือกาแฟ โอ้ย เจอแล้ว โอดเรา ใต้สถานีรถไฟจอแดนครับ ของกินเต็มเลย แม็กซิม Hong kong เต็มไปหมดเลยครับ ไป เราไปกัน ตอนนี้เราอยู่บนถนนจอแดนครับ เรากำลังจะไป ฮ่องกง Space Museum ร้านค้า โอ้ย 50 เหรียญนะ เสื้อผ้าน่ารักจังเลย
Star Mansion
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮ่องกง Museum ตอนนี้เรามาถึงฮ่องกง Space Museum นะครับ นี่ครับ แล้วก็เรามาจากจอแดนเนาะ นั่งรถไฟฟ้ามา ทีนี้ฝั่งตรงข้ามของฮ่องกง Space Museum คือนี่ โรงแรมเพนินซูล่าสวยมาก
Chanel
เป็นชาแนลนะครับ ผูกโบ ฝั่งนู้นเป็นเชอราตันแล้วก็ K11 ฮ่องกง Space Museum ครับ ไป เราไปดูกัน ตรงนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในฮ่องกง Museum แล้วครับ ฮ่องกง Science Museum แรงโน้มถ่วงปะคะ Solar Telescope แรงโน้มถ่วง นี่ครับ มีดาวต่างๆ Solar System เด็กๆน่าสนใจ เด็กๆเข้าฟรี เด็กๆเข้าฟรีครับ เด็กๆเข้าฟรี ไป เราไปดูกัน ยังอยู่ใน Space Museum นะครับ นี่จะมีโชว์ตรงนี้นะครับ จะเป็นภาษากวางตุ้ง เนี่ย รอดูโชว์อีก2 นาที เด็กๆเข้าฟรี แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย ก็มีข้างบน คนเต็มเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราดูกันต่อมันจะไปไหนต่อเนาะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ มาดูจุดปล่อยจรวด ที่เมืองจีน นี่ครับ แล้วก็นี่ที่นั่งของนักบินอวกาศ เจ๋งมากเลย อันนี้เจ๋งมากเลยครับ เหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆเลย เป็น3 มิติ
เป็นอะไรเวียนหัว เวียนหัว
มันอยู่กับที่ลูก นี่กำลังเข้าไป ร้านสเต็ก ตอนนี้เราเดินออกมาจากข้างหลังของ Space Museum นะครับ เราจะเดินไปที่หอนาฬิกากันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือ Space Museum เนาะ นี่ครับ เราก็จะมาเจออ่าว Harbour อยู่ตรงนี้เลย คนเยอะมาก แดดแรงมากนะครับ Hong kong ใครว่า Hong kong หนาว Hong kong แดดแรงมาก ใช่ นั่นคือฮ่องกงอาย นี่ครับ แดดแรงมาก ตอนนี้อยู่ตรงแถว Avenue of Star นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหอนาฬิกากัน แล้วก็เดี๋ยวเราเดินกลับมาดูพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิม เพราะว่าเราจองตั๋วไว้ เราเดินมาจากทางนู้นนะครับ จาก Space Museum ตรงนี้เป็น Hong kong Culture นะครับ เราเดินมาเรื่อยๆ เราก็มาเจอ นี่ครับ Clock Tower Clock Tower Hong kong Clock Tower วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากเลย แล้วก็วันนี้ไม่หนาวเลยนะครับ ร้อน ฝั่งตรงข้ามนั้นคือ ฮ่องกงอายครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปวันนี้นะแล้วไปพรุ่งนี้ แล้วฝั่งก็จะเป็นฝั่งเกาะ Hong kong นะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเกาลูนเนาะ โอเควันนี้คนเยอะ Clock Tower เราไปกันต่อครับ เราเดินกลับมาจาก Clock Tower นะครับ แล้วเราจะมาดู movie กันครับ เป็น 3D movie นะครับ วันนี้เราดูตอนที่โดมโชว์เป็นเรื่องของ Jane Good All Day นะครับ Listen for Hope นะครับ 45 นาที เราจองตั๋วไปละ แล้วก็ตรงข้ามเราเป็น Peninsula นะครับ ตั๋วเข้า Hong kong Space Museum ไม่รวมเรื่องตั๋วของตัวโดมโชว์นะครับ ตัวโดมโชว์ต้องเสียเงินซื้อต่างหากครับ เสียเงินซื้อต่างหาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูโชว์กัน ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วครับ
本節目以粵語旁述，收聽粵語嘅觀眾無需使用耳筒。
เป็นโดม เหมือนท้องฟ้าจำลอง
觀眾可以通過控制面板去選擇其他語言旁述，
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังกัน
並利用放喺座位右邊。
เราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วเดินมาเจอ 181 Heritage นะครับ นี่สวยมากเลย เรากำลังจะไปที่ Harbour City นะครับ ไปห้าง Harbour ไปหาข้าวกินแล้วค่อยกลับดู Symphony of Light Hong kong เมื่อกี้พานามิไปดูสารคดีมาครับ สนุกเลย อ่ะ ไป Harbour กัน เราเดินตอนนั้นมันนิดเดียวครับ เราก็มาเจอ Harbour ห้าง Harbour เลยครับ แต่งเป็นธีมคริสต์มาส
เอาไว้แต่งตัวน่ารักน่ารักมาเราค่อยมาถ่ายรูปวันนี้ไม่ได้พร้อมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาใหม่วันหลังจะไป Pop Mart ก่อนไปหาข้าวกินกัน ไปครับ ยังอยู่ที่ Harbour City นะครับ เราเดินขึ้นมาที่ชั้น 3ครับเดินตรงมาเรื่อยๆจากทางขึ้นเมื่อกี้ครับ แล้วเราก็มาเจอ Pop Mart ครับ นามิจัดไปครับหนึ่งถุงหนึ่งถุงใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา Food Republic กัน เมื่อกี้เขาบอกให้เดินกลับไปทางเดิมแล้วขึ้นไปข้างบนครับ ยังไม่จบกับ Pop Mart นะครับ เรามาเจอ Pop Bean ให้ตักใส่ขวดโหลอยู่เพลิดเพลินกันมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู Food Republic กัน หลังจากที่เราเดิน Harbour นะครับ แล้วก็ออกมาทางถนนจิมซาจุยเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาที่ทางจอแดน Exit E ก็จะเจอ Food Republic ขวามือคือโรงแรมครับ Food Republic อยู่ใต้โรงแรม Prudential เลยครับ นี่ครับ โอเค กินข้าวดีกว่า ไป
잠깐 누가 시간을 좀 멈춰봐. 뭔가 그게 어긋난 걸 난 느껴. 애써 어색하게 웃어보다.